ชีวิตดีขึ้นบ้างไหมปรับเปลี่ยนนิสัยบ้างไหม
ปรับเปลี่ยนเยอะครับ เพราะว่าช่วงที่ตกงานนี่เราก็ได้รู้อะไรหลายอย่างครับ
ฮะเฮ้ยโอ้โหไม่ได้เจอกันสองปีเลยโอ้โหถอดแมสดิดูหน้าดูตากันหน่อยอาร์มนิรนามออกจากพี่ไปไปอยู่ไหนยังไงมาเนี่ย
ก็ไปกรุงเทพช่วงหนึ่งแล้วก็ติดโควิดกลับไปอยู่บ้านเกือบปีครับ
บ้านที่ไหน
ที่ตาก
ที่ไหนนะ
ที่จังหวัดตากครับ
โอ้โหสองปีแล้วนี่ออกจากนี้ไป
ใช่
แล้วมาตั้งแต่กี่โมงนี่
ก็มาถึงตอนเช้าครับผม
ฮะไหนก็เอามาอะไรนะอะไรนะ
กระเป๋าครับ
ฮะ
กระเป๋า
กระเป๋า
ครับ
มานี่มาจากตากเลยไหมนี่มาจากไหน
ไม่มาจากกรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพ
ใช่ เพราะว่าไปเจอพี่โอเล่ที่กรุงเทพพอดี ติดต่อกันตลอด ก็เลยเราก็สมัครงานแล้วรอเรียกตัวก็สามอาทิตย์แล้วก็ยังไม่เรียกตัวก็ก็เลยให้พี่โอเล่ติดต่อพี่จอนนี่ดูว่า เห็นเปิดรีสอร์ทใหม่ก็อยากจะมาทำครับ
รีสอร์ทที่นั่นมันเต็มแล้วพนักงานพี่มันครบแล้วมีพนักงานคนในหมู่บ้านคนในพื้นที่เขามาทำงานกันหมดแล้วอ่าแล้วมึงทำงานอยู่ที่ไหนทุกวันนี้นี่
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้
รอรอเรียกตัว
เรียกที่ที่ไหนเรียกวะ
ที่กรุงเทพครับ
ฮะ
ที่กรุงเทพรอมาสามอาทิตย์แล้วเขาไม่เรียกก็เลยเจอพี่โอเล่ก็เลยติดต่อพี่จอนนี่มาที่นี่
ไปเจอโอเล่เหรอ
ใช่ครับเจอ
โอเล่ไปหาใช่ไหม
ใช่
แล้วเป็นไงชีวิตดีขึ้นบ้างไหมปรับเปลี่ยนนิสัยบ้างไหม
ปรับเปลี่ยนเยอะครับ เพราะว่าช่วงที่ตกงานนี่เราก็ได้รู้อะไรหลายอย่างครับ
ฮะรู้อะไรหลายอย่าง
ใช่
มันไงมันเกิดจากตัวเองหรือเปล่าที่ผ่านมา
เกิดจากตัวเราเอง
ฮะ
เกิดจากตัวเราเองครับ
เออที่เคยสอนเองยังหากเองยังจำคำสอนพี่ได้เองก็คงจะเข้าใจเนาะครั้งหนึ่งเองเคยอยู่กับพี่อยู่ในการปกครองของพี่ซึ่งพี่ก็ให้ทั้งความรักความเมตตาความอบอุ่นให้คำสอนให้ข้อคิดดีๆอย่างที่พี่บอกไงหากอยู่กับพี่เนี่ยไม่สร้างปัญหาอะไรนะออกไปมันก็จะได้เจอแต่เรื่องดีๆแต่ตอนเองอยู่ตอนนั้นน่ะเองทำตัวเองเอง
ครับ
เนาะเองเมาทุกวันดื่มทุกวันเอ่อยังเป็นเหมือนเดิมไหมยังดื่มทุกวันไหมทุกวัน
ไม่ไม่
ฮะ
ไม่แล้วครับ ปรับปรุงตัวใหม่แล้ว
ฮะ
ปรับปรุงตัวใหม่แล้วครับ
ปรับปรุงตัวใหม่แล้ว
พอเรารู้ว่าช่วงที่ตกงานแล้วเราแบบมาคิดว่าเออทำไมเราทำตัวแบบนี้
นี่มานี่ก็มาหางานทำ
ใช่ครับพี่
มาของานทำ
ใช่ครับ
สองปีแล้วเนาะที่เคย ออกจากพี่ไปเนาะ
ครับ
พี่ก็ไม่ได้ข่าวมึงเลยเพิ่งมาได้ข่าวเมื่อตอนไอโอเล่กลับมานี่แหละมาเล่าให้ฟัง ว่าไปเจอกันเห็น ว่าไปหาที่กรุงเทพใช่ไหม
ครับ
บอกว่าตกงานยาวเลย เออ ชีวิตก็ดูน่าสงสาร นี่แหละผลจากการกระทำของตนเองชีวิตไม่ไม่ปรับเปลี่ยนบุคลิกไม่ปรับเปลี่ยน มึงอายุเยอะแล้วนี่อาร์มใช่ไหมอายุเท่าไหร่แล้ววะ
สามสิบกว่าแล้วครับ
สามสิบกว่าแล้วน่าจะปรับปรุงเปลี่ยนชีวิตได้แล้วเหล้ามันไม่สามารถทำให้คนดีได้หรอกถ้ากินแล้วไม่เปลี่ยนนิสัย แต่ถ้ากินแล้วเพื่อ บรรเทา ผ่อนคลายมันก็ทำให้ตัวเองดีขึ้นได้ กินแล้วก็กินแบบหัวลาน้ำ งานไม่รับผิดชอบมันก็เสียหมด หลายๆคนเนี่ยที่เป็น เอฟ ซี พี่นี่เขาก็เป็นคนดื่มกันเหมือนเช่นกันกับพี่เขาก็ไม่ได้ทำตัวเสียหายอะไร แต่มันอยู่ที่ตัวมันอยู่ที่ตัวบุคคลน้อง นะ ถ้าเองเลิกได้ พี่ว่า ทุกอย่างเองพี่ว่ามึงดีขึ้นนะ ตอนนี้เลิกได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะเรา
วันนี้ได้ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบเหลืออยู่ยี่สิบ
ใช่
ยี่สิบนี่คือดื่มทุกวันไหมของยี่สิบนี่
ไม่ไม่ทุกวันเป็นบางวัน
ฮะ เป็นบางวัน
ครับ
ก็เอาอย่างนี้ ในฐานะที่ว่าเคยเป็น เคยกินเคยอยู่ด้วยกันกับพี่มาก่อนเนาะ พี่ก็สงสาร อืมเองก็เคยอยู่กับพี่ เดี๋ยวพี่ให้โอกาส ให้เอ่อเดี๋ยวอยู่ช่วยงานที่ฟาร์มนี่แหละนะ
ครับ
อยู่ที่นี่ ทำงานอยู่ที่ทุ่งนาเนี่ยแหละอยู่ดูแลอาคารสถานที่ตัดยงตัดหญ้าดูความเรียบร้อยช่วยดูควายดูไก่ช่วยนะ
ครับ
ก็เดี๋ยวดูพฤติกรรมกันไปนะ ถ้าเองดี พี่ก็จะสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
ครับ
ถ้าไม่ดีเองก็ต้องออกจากพี่ไปในรูปแบบเดิมๆรู้ใช่ไหมว่าออกไปในบรรยากาศที่ตัวเองทำตัวไม่ดีมันเป็นยังไงเห็นหรือยังมันเป็นบทเรียนหรือยัง
ครับ รู้แล้วครับ
เออ เออทำตัวให้ดีนะน้อง
ครับ
นะ
ครับ
ไอ้ที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาพี่ไม่ซ้ำเติม
ครับ
พี่ไม่พูดถึงไม่กล่าว ก็จะเอาอดีตที่ผ่านมามาเพื่อเป็นบทเรียนให้ตัวเองแหละว่าที่ผ่านมา เองทำตัวแบบไหนอย่างไร มันก็ทำให้ตัวเองเป็นชีวิตแบบไหนอย่างไรเนาะ
ครับ
เออเอาที่เอาอดีตมาปรับปรุง เออ พี่ก็พร้อมให้โอกาสในฐานะเคยเป็นเคยเป็นน้องชาย เคยอยู่ด้วยเคยกินด้วย ก็ลองปรับปรุงตัวเองดูลองอ่า ลองทำงานที่นี่ดู ถ้าทำดีก็เดี๋ยวพี่สิ่งดีๆก็พี่ก็สนับสนุนสิ่งดีๆให้เนาะ
ครับ
อ่า ก็รับผิดชอบนี่แหละช่วยตัดย่งตัดหญ้าปัดกวาดลานปู่ย่าพญานาค ดูความเรียบร้อยตรงนี้
ครับ
ขาดเหลืออะไรก็แจ้ง เนาะ
ครับ
เออก็ยังอย่างน้อยยังมีที่นอน อย่างน้อยมียังมีที่กิน
ครับ
อย่างน้อยก็ยังมีงาน
ครับ
อ่าเดี๋ยวเงินก็พี่จะเอาให้ใช้
ครับ
ขออย่างเดียว ขอให้เองเป็นคนดีขึ้น
ครับ
เลิกซะ ดื่มถ้าจะกินกินกับพี่
ครับ
นะ ถ้าไม่กินกับต่อหน้ากูมึงอย่ากิน
ครับ
กินกับกูกูจะได้อบรมบ่มนิสัยแล้วก็จะได้พาผ่อนคลายถึงเวลากินคือกินเล่นคือเล่น
ครับ
เที่ยวคือเที่ยวนอนคือนอนทุกอย่างต้องเต็มที่ นะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าหนีไปเป๊กหนีแอบไปเป๊กมันไม่ได้นะ
ครับ
เออ ทำตัวให้ดีน้อง ดูแล้ว ไม่รู้มึงจะได้มีงานทำเมื่อไหร่ ถ้าเขาเรียกเขาเรียกนานแล้วอามเอ้ยมึงเชื่อกูดิ เออ ก็ลองดู มีอยากอะไรอยากจะบอกกับ เอฟ ซี ของพี่ไหมที่เอฟ
ครับ
ซีที่เขาเคยติดตามมึงมีอะไรอยากจะฝาก
อยากจะบอกว่า ที่ผ่านมาผมขอโทษนะครับทำตัวไม่ดี ตอนนี้ผมปรับปรุงตัวแล้วครับ เพราะผมเข้าใจแล้วว่า ช่วงที่เราเจอวิกฤตตกงาน มันทรมานแค่ไหนครับผม ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับฝากไว้แค่นี้ครับ
อืม เอายังไงก็ผมฝากพี่น้องผม นะครับ สำคัญที่สุด ของชีวิตมนุษย์เรา คือการให้โอกาสคนนะครับชีวิตผม จิตใจผมมันถูกบอกอยู่ตลอดว่าการให้อภัยการให้โอกาสเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ ลองดูอีกสักครั้งกับการให้โอกาส วันนี้เขาโผล่เข้ามาในทุ่งนาอีกรอบ ด้วยว่าตกงานไม่มีงานทำ ก็ น่าสงสารนะอีกครั้งหนึ่งก็เคยเป็นน้องชายผม จะทิ้งจะปล่อย ก็ดูแล้วก็เหมือนกับตอกย้ำความเจ็บปวดของชีวิตมนุษย์ก็ลองให้โอกาสกันไป นะเผื่อเขาดีขึ้นได้ก็ค่อยจะสนับสนุนเขาให้เขาโบยบินออกไปทำงานในในที่ที่ดีๆ ก็ ก็ลองดูนะครับเอาก็ลองตั้งใจเอาเด้อน้องเด้อ อ่ะตอนนี้เองก็เดี๋ยวพี่มอบหมายเองให้ทำงานอยู่ทุ่งนา
ครับ
ไม่ให้ไปทำงานที่อื่น ให้อยู่ที่นี่นะ ช่วยปัดช่วยกวาดเดี๋ยวที่นอนเดี๋ยวพี่จะเตรียมหาที่นอนให้
ครับ
นะ
ครับ
เเดี๋ยวดูที่นอนรับผิดชอบความสะอาดอย่าให้เห็นดื่มเหล้าโดยเด็ดขาด
ครับ
ถ้าดื่มให้ดื่มต่อหน้า
ครับ
นะ
ครับ
นี่คือคำสัญญา
ครับ
จับมือได้ไหม
ครับ
อ่าเอออย่าให้มีกลิ่นเหล้าหรือมีคนรายงานว่าพี่มันเป๊กทั้งวันเลยมันเดินไปเป๊กอีกแล้ว ถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้ convert กัน
ครับ
แยกทางกันนะแต่ถ้าดื่ม เห็นพี่ดื่มมาดื่มกับพี่เลยนะอยากกินอะไรบอกเดี๋ยวสั่งให้กินนี่นิสัยพี่เป็นอย่างนี้กูกินอะไรลูกน้องกูต้องกินด้วย เข้าใจเนาะ
ครับ
เออ ทำตัวให้ดี ทำตัวให้ดีแล้วชีวิตจะดีขึ้นเห็นไหมแอดสิบห้าโลเห็นไหมดูมันอยู่มาตั้งแต่รุ่นไหนแล้วเห็นไหม ไม่เคยสร้างปัญหาอะไรมันก็ทำงานของมันแอดสิบห้าโลอ่ะเห็นไหมอยู่มากี่ปีแล้วนะเห็นไหมนะมองดูดิมันปัดกวาดอยู่นะเห็นไหมโดยที่กูมอบหมายตั้งแต่วันแรกเลยว่างานแอดทำหน้าที่อะไรบ้างแอดให้แอดทำอะไรบ้าง มันไม่เคยบกพร่องเลยไม่เคยโดนกูตำหนิอะไรเลย นะถึงเวลามันก็พักผ่อนตื่นแต่เช้าบอกว่ารับผิดชอบงานนะแต่เช้าแอดตื่นเช้ามาปัดกวาดองค์ปู่ย่าพญานาครับผิดชอบบ่อน้ำพุรับผิดชอบดอกไม้ธูปเทียนรับผิดชอบโต๊ะเก้าอี้แถวนั้นนะ รับผิดชอบอาคารวันวานรับผิดชอบรับลูกค้า เออเป๊ะ นี่นั่นคือคนที่รู้จักมีความรับผิดชอบ พอเขารับผิดชอบเขาก็อยู่กับพี่ได้เขาก็มีรายได้ตอนนี้แอดมันมีเงินเก็บไม่ใช่กี่เป็นแสนหลายแสนแล้วเหรอเออ ไหนอย่างเงินเดือนไหนอย่างเงินทิป นะฝากหน่อยนะ
ครับ
เออทำตัวให้ดีนะน้องนะพี่เป็นกำลังใจให้เอา ยินดีต้อนรับสู่ ทุ่งนาพี่ และยินต้อนรับสู่โอกาสดีๆและกำลังใจที่ดีนะเออพี่เป็นกำลังใจให้มึงเลิกได้เลิกนะเหล้ามัน มันให้ทั้งประโยชน์และให้ทั้งโทษ อ่าเลือกเอาที่ว่าจะเอาโทษหรือจะเอาประโยชน์ นะ เข้าใจหรือยังเวลามันตกงานเวลาไม่มีเงินใช้เวลาไม่มีที่นอนที่กินมันเป็นยังไง อยู่นี่มันอบอุ่น ความอบอุ่นจากพี่มันเป็นความอบอุ่นที่ มีให้แบบยิ่งใหญ่เลยแหละความอบอุ่นพี่ให้ทั้งความรักความเมตตาเอ่ออบรมอยากให้น้องเป็นคนดีทุกๆคนนั่นแหละนะ
ครับ
เอ่อ ไปเดี๋ยวที่นอนเดี๋ยวพี่ดูให้
ครับ
กระเป๋ามากี่ใบเนี่ย
ใบเดียว
ใบเดียวนี่เนาะ อ่าเข้ามายังไง
กินมาแล้วครับ
ฮะ
กินมาแล้วครับ
เดินผ่านมาเมื่อเช้าเจอพ่อเจอแม่ไหม
เจอครับ
เจอพ่อกับแม่พี่แล้วยัง
เจอเรียบร้อยแล้วครับ
เหรอ พี่ก็เพิ่งตื่นมา
พ่อบอกให้มารอพี่จอนนี่ที่ข้างหลัง
พ่อบอกให้มารอที่ด้านหลัง
ครับ
อ่า ไปเอากระเป๋ามาเดี๋ยวพาไปดูที่นอน อ่ะก็เอาเป็นว่า ก็นี่คืออาร์มนิรนามครับหนึ่งในตำนานมาแต่ไสอีกที่ครั้งหนึ่งเมื่อสองปีที่แล้วสองเกือบสามปีที่เคยมากินมาอยู่กับผม มาวันนี้นะครับ ก็คงให้โอกาสนะฮะก็ลองดูเพื่อทำให้ อย่างน้อยๆให้เขาได้มีที่พักที่กินที่อยู่มีงานทำนะนะครับก็ให้โอกาสกันไป ก็เป็นกำลังใจให้กับคนหลายๆคนที่ประสบปัญหาชีวิตนะครับเป็นกำลังใจให้กับหลายๆชีวิตที่กำลังต่อสู้ชีวิตและเป็นกำลังใจให้กับคนที่ต่อสู้ชีวิตที่กำลังท้อ ผมจอนนี่มือปราบขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ส่งให้กับพี่น้องชาวไทย และก็พี่น้องทุกๆท่านทุกๆท่านทั่วประเทศ กุศลนี้ต่อจากนี้ไปที่ผมจะมอบความเมตตามอบความรัก มอบความอบอุ่นให้กับน้องคนนี้ ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงรอติดตามนะครับว่าเขาคนนี้จะปรับเปลี่ยนนิสัยได้หรือไม่นะครับ รอติดตามต่อ ต่อต่อไปนะครับขอทุกท่านโชคดีครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ